สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA NEWS และผมยศณัชรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรม PEA GRC Day 2024 ภายใต้แนวคิดสร้างพลังความยั่งยืนด้วยระบบ GRC กระตุ้นให้ผู้บริหารพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำหลักการ GRC นะครับเข้ามาขับเคลื่อนองค์กร พร้อมทั้งให้ความสำคัญและร่วมกันต่อต้านการทุจริตครับ
นายเจต โทนวนิก ประธานกรรมการบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน เป็นประธานเปิดงาน PEA GRC Day 2024 สร้างพลังความยั่งยืนด้วยระบบ GRC โดยมีร้อยโทปรีชาพล พงษ์พาณิชย์ ประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้บริหารและพนักงานร่วมพิธี ณ ห้องสุวรรณภูมิชั้น 6 อาคาร LED สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์สำนักงานการไฟฟ้าทั่วประเทศ โดยได้จัดเวทีเสวนาสร้างพลังความยั่งยืนด้วยระบบ GRC มีนายประดิษฐ์เฟื่องฟู รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายเสกสรรจันขวาง รองผู้จัดการด้านยุทธศาสตร์ องค์กร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นายฐานันจิตบุญ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กำกับดูแลและธรรมาภิบาลองค์กร บริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมเสวนา พร้อมทั้งประกาศนโยบาย No Gift Policy ซึ่งถือเป็นนกลไกที่มีส่วนช่วยยกระดับ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดชาว PEA ไม่ทนต่อการทุจริต รวมทั้งยังได้จัดพิธีมอบรางวัลและประกาศเกียรติบัตรเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติหน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่นในรอบปี 2566 ที่ผ่านมา การจัดงาน GRC Day ครั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและบุคลากรในการขับเคลื่อนองค์กรภายใต้แนวคิดสร้างพลังความยั่งยืนด้วยระบบ GRC ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในการบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้หลักธรรมาภิบาลที่มีความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้
กิจกรรม PEA GRC Day 2024 ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ความสำคัญ และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้บริหารและพนักงานทุกคนนะครับได้นำหลักการ GRC ที่นำมาปรับใช้ในการดำเนินงาน เป็นการยกระดับความน่าเชื่อถือนะครับให้กลายเป็นองค์กรโปร่งใสให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีที่ทาง PEA NEWS สำหรับวันนี้ผมยศณัชรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ